โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำลาวา
ลาวา
ลาวาเจ้าหญิงร้อนกับเจ้าหญิงเย็นค่ะ
แต่ว่าแบบนี้จะไม่ใช่แบบ
ลาวา
เออฉันจะไปชวนแม่ฉันจะไปนอนนู่นนะคะ
ธรรมดา
เราจะเป็นแบบลาวา แล้วก็จะมีลาวาพ่นออกมา
เหรอวะ
นี่
ลาวาเราเคยทำหลายรอบ
นี่คือเมือง นี่คือเมืองหิมะ
นี่นี่เมืองเหรอคะ
นี่เมืองหิมะ นี่เมืองร้อน
อันนี้เมืองลาวานะคะ
อ่าเราจะมาทำลาวาให้เจ้าหญิงใช่ไหม
นี่ ใช่
กับ กับหิมะให้เจ้าหญิงกันใช่ไหมคะ
ทำดาวาไว้เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอเคมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ไปเย ถ้าอยากเพื่อนๆอยากจะรู้นะคะ เราไปชมกันเลย
เรากำลังจะมาทำภูเขาไฟให้กับเจ้าหญิงนะคะ
โดยใช้อะไรคะแม่
นี่เลยฟอยล์เนี่ยค่ะ
โอ้โหฟอยักษ์เยิ้มเลยเหรอคะเนี่ยโอ้
อ่า สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้จะเหมือนกันหรือเปล่าคอยดูนะคะเพื่อนๆจริงป้าทำอย่างนั้นเหรอ
แล้วหนูก็จะเอาห่อขึ้นมา
อ่าลองลองแล้วแต่เด็กๆถนัดเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
หนูไม่รู้ว่าทำยังไง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่
ตอนนี้นะคะ
ก็จะปั้นข้างในเป็น
เป็นภูเขาให้ป่องๆเหมือนภูเขาน
ภูเขา
กับจะแตกกันละ
ะ
โอเคเสร็จกันยังครับเด็ก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ ว
ๆโอเค
อ่าทีนี้เราก็จะใส่ ใส่เลยคะ
backingsoda
อ่าใส่สี
สีสี
อ่าหิมะสีฟ้าลาวาสีแดงนะคะใส่ลงไปเหยาะลงไปนิดหน่อย
โอ๊ย
อ่ะมามาแม่เปิด
ได้แล้ว
อ่ะเทไปเลยโอ้ยเลอะ อ่ะเดี๋ยวแม่เทให้ดีกว่าเทให้ไปเลย ชื่ออ่าโอเคสีฟ้า
โอเคโอ้ยมินดาน้อยไปโอเคเอาพอแล้วพอแล้วโอเค
เพื่อนๆคะตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องใส่ glitter แล้วเมื่อกี้เราใส่สีแล้วก็ glitter
โอเคอ่ะใส่กี้ใส่สีไปแล้วทีนี้ก็ใส่ glitter
glitter สีแดงเลย
อ่ะเทไปเลยก็ได้ลูก
แล้วก็ติ๊กเกอร์สีฟ้า
โอเค
ใส่ไปเลยเทไปเลยก็ได้ลูก
อืมของมินดาเยอะแล้วโอเคของน้องมิลินล่ะ
ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ
ใส่เพิ่มอีกนิดนึงจะได้เยอะกว่านี้โอเค
โอ้มิลินดาพอแล้วของน้องมิลิน
เอาวางไว้เลยลูก
โอเคอ่ะพอแล้ว
อ่ะ
ต่อไป
เดี๋ยวแม่เอา backingsoda ใส่ให้ไปอ่ะ
ช้อนหนึ่งนะคะ
อ่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
เติมเรื่อยๆได้ค่ะโอเค
โอเคฟูมากก็เติมมาก
จัง
พร้อมยังอ่ะใครก่อนมินดาก่อนนะ
หนู
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ว้า
โอ้
วว้าว ว้าวว้าวเอาต่อไปนะว้าว
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ของน้องมิลินมั่ง
โอ้โหน้องมิลินมั่งว้า
โอ้ย
วอีกคนหนึ่งสีไฟเร็วๆ
เอาคือเยอะๆสิลูก
โอ้โหลาวาเย็นเร็ว
นี่ค่ะ
หกหมดแล้ว
ๆมิลินใส่เนยนี่ไงนี่ไงนี่ไงว้าวโอ้โหนี่ลาวาร้อน ลาวาเย็น ว้าว
โอ
อืม้โอ้ ลาวาเย็นแบบ สีแบบ โอ้นี่นี่มีกากเพชรขึ้นด้วยโอ้
เฮ้ยทำไมมันไม่เปื้อนเจ้าหญิงเลยอ่ะ
อืมก็จะมันน้อย อือหือลาวาเย็นนุ่มมากเลย
โอ้มีสีด้วย glitter ติด
เอ้าเธอไปแอบใส่กับลาวาร้อนอีกเหรอ
เปล่าเปล่า
ตอนนั้นพี่มินาใส่ของหนูด้วยสิ
มิลินอ่ะ
ทุกคน
มัน แดงแดง
ดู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 บับเบิ้ลตอนแตกมันจะติดมือของเราเห็นไหม
อื
แปะ
มอืมโอ้มีเติมเติมอีกแล้วเพื่อนอยากได้ของที่ก็เติมอีก
เติมแล้วก็ต้องใส่สี ใส่สี
อยากได้ฟูเยอะก็เติม backingsoda ก็อีกเนาะ
แล้วก็ใส่สี
อืม
ใส่สี
อืมขอเติมสีอีก โอเค
สีมันน้อยไป
โอ้โห
อือหือ
โอ้ยเจ้าหญิงล้มหมดแล้ว
ไปเร็ว
หามิลินเดี๋ยวแม่เทอันนี้แล้วปรับ
ๆอือหือ
โอ
อือ้หือ โอ้โหลาวาร้อนลาวาเย็น
เปื้อน
อืมนี่นี่เดี๋ยวพี่ดาวเติมอย่างเดียวเลย
โอ้ย
อือหือ
สีน้อยเกินสีจะหมดแล้ว
แม่ใส่น้ำส้มสายชูเลย
อือหื
พ่อ
โอ้
อ
โอ้
ว้าวโอ
โอ้
แม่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 เริ่ม
โอ้โห
เพิ่มสีอีกหน่อยหนึ่งไหม
โอ
Is that anything okay?
้
Is that anything okay in there?
บอกเพื่อนๆลองเล่นกันดูเนาะ
ใช่ตอนนี้
ไม่ไหวเลอะหมดเลยอ่ะ
โอเคไปไปลองเล่นเล่นกันข้างนอกเนาะถ้าเล่นในบ้านเละเทะหมดแน่นอน
ดูสิวิบวับ วิบวับแปะแปะปอแปะปอแปะหล่นไปโน่นแล้ว
อ่ะไปไปไปเพื่อน
เพื่อนๆหล่นไปทางนี้แล้วจ้ะ
ๆอืมพอแล้วพอแล้ว
ปอแปะปอแปะหมดแล้ว